มาซื้อตำถั่วกับไก่ย่างร้าน ส้มตำอุบลพี่น้อง ไก่ย่างหนังกรอบครับผม นี่กำลังสั่งเพิ่นอยู่ครับ เดี๋ยวจะไปกินน้ำกันพี่น้อง พาไปกินน้ำกันครับผม มันก็เลิกงานพี่น้อง สวัสดีครับผม กลับมาพอกันดีคือเก่านะครับเนาะดิสว่าไปกินตำหมกถั่วพี่น้องตำหมกถั่วกับ ไก่ย่างหนังกรอบพี่พี่น้อง ซื้อมาจากตลาดอมรทรัพย์ครับผม เอาไม่ยังมากมายพี่น้อง คือเขา แนวแก่ข้าว ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องคนบ่กินแนวแก่ข้าวนะครับเด้อ เขามาเบิ่งกับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง ใส่ยักโบกนะพี่น้อง ข้าวเหนียวสองกระสอบพี่น้อง ไว้หนึ่งมันก็เลิกงานนะ สื่อบนซาบาทเหมือนกัน ตำถั่วใส่ปูนาครับ ถ้าจะกินอีหยังพี่น้อง คนเฮามันกินวนเวียนอย่างนี้นะ ไก่ปลาหมูกุ้งปลาหมึก เป็ดนั่นน่ะ เนี่ย วนเวียนอย่างนี้นะพี่น้องเอ้ย ไก่ย่างโอ้เพิ่นย่างดีเลยพี่น้อง ไก่ย่างสูตรอุบลว่าหั่น พ่อค้าแม่ค้าอยู่อุบลฮะ เพิ่นหมักเพิ่นบ่ใส่น้ำตาลเด้อพี่น้อง ใส่กันหน่อยนึง พอเห็นเป็นสีสันนะ บ่ต้องบ่มักแบบเหลืองๆบ่ใส่สีหลายนะมันสิ มันมันสิติด บางร้านเขาเจ้า มัก ใส่สีหลายเนาะ ใส่อย่างบุมันมันเหลืองโพด มันบานนะพี่น้อง บางคนเขาเจ้าบ่ถนัดผมก็บ่ถนัดเนาะ ร้านนี้ร้านประจำผมครับ สูตรอุบลวันตำถั่ว ตำถั่วนี่บ่ใส่น้ำตาลนี่พี่น้อง ผมบ่ทันบ่ค่อยถนัดนะกินยากจังหน่อย แซ่บพี่น้อง จะบอกพี่น้อง โอ้เริ่มเลยที่เลยพี่น้องเอ้ย ขอโทษขอไปนะครับผม กล่องกระบอกสัตว์ กินกระบอกแซ่บนะ ว่าว่า